คือสาเหตุเนี่ยผมมองว่าเป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะว่าการที่ทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยนะครับผมอย่างหนึ่งก็คือคุณทรัมป์เนี่ยมีการที่จะบีบนะฮะตัว Fed อยู่ต่อเนื่องถ้าจำกันได้เนอะตั้งแต่สมัยก่อนนะครับผมก็มีการพูดว่าคุณโพเวลเนี่ยไม่ยอมลดดอกเบี้ยสักทีที่อื่นๆเขาลดดอกเบี้ยมากกว่าแล้วจุดที่หนึ่งนะครับผมนะแล้วก็พอจุดที่สองในระยะต่อไปนี่ก็คือบอกว่าไอ้การสร้างตึกในฝั่งของ Fed เนี่ยเป็นการสร้างที่แบบเกินเลยหรือเปล่านะครับผมใช้งบเกินเลยหรือเปล่าแล้วก็จะปลดคุณโพเวลเพราะว่าภาพนี้นะครับผมแล้วก็พอในประเด็นที่สามก็หลังจากที่มาปลดคุณโพเวลไม่ได้เนี่ยก็หันมาพูดในเรื่องของการว่าคุณลิซ่าคุกเนอะซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยมีการที่ บอกว่ามีการกู้ยืมบ้านแล้วก็ไป จดจดจำนองสินเชื่อของสองรัฐอ่ะแล้วบอกว่าเป็นบ้านหลังแรกทั้งคู่นะครับก็ถือว่าผิดแล้วก็พยายามจะปลดออกก็คือปลดออกแล้วแล้วก็จะเอาคนของตัวเองแทนเข้าไปเนี่ยมันบ่งชี้สัญญาณของการที่ทางฝั่งของรัฐบาลในกำลังแทรกแซงตัว ฝั่งนโยบายการเงินต่อเนื่องนะครับผมก็เลย ประกอบกับหลังจากนั้นเนี่ย ในการประชุมตัว สัมมนาวิชาการของทาง Fed นะครับผมที่แจ็คสันโฮลเนี่ยก็เห็นสัญญาณของการที่เปลี่ยนทิศทันทีนะครับผมแน่นอนส่วนหนึ่งมันมาจากเรื่องของตลาดแรงงานที่เริ่มชะลอลงบ้างแต่ว่าถ้าในมุมผมผมอาจจะไม่ค่อยกังวลมากเพราะว่าอัตราว่างงานเนี่ยมันไม่เพิ่มขึ้นมากเพราะว่า กำลังแรงงานถึงแม้จะมีการจ้างงานน้อยลงนะฮะแต่ว่าการไล่ออกจากงานก็ยากขึ้นเพราะว่า พูหรือว่าตัว ตัว กำลังแรงงานโดยภาพรวมเนี่ยกำลังลดลงเพราะว่าสังคมสูงวัยเพราะอะไรต่างๆฉะนั้นจริงๆภาพตลาดแรงงานเนี่ยผมจับตาดูแต่ว่าคิดว่าไม่ได้แรงแต่ไอ้ที่แรงเนี่ยคือเงินเฟ้อที่มันกำลัง rising ขึ้นแล้วเราไปดูไส้ในเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นในแทบทุกองค์ประกอบเลยนะครับผมเป็นเป็นเป็นทิศทางที่เรียกว่าขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับผมแต่ว่า ทางฝั่งของ Fed ก็เลือกที่จะมาดูแลในเรื่องของจ้างงานเพราะว่าบอกว่าจ้างงานมีปัญหากว่าแต่ในทางที่เรามองนี่เรามองว่าอย่างหนึ่งที่ Fed อาจจะ กังวลอยู่ภายในก็คือกังวลว่าถ้าเผื่อไม่ลดดอกเบี้ยตามที่คุณทรัมป์ว่าเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าโดนแรงกดดันทางฝั่งของตัว ด้าน เนี่ยด้านความเป็นอิสระอย่างต่อเนื่องฉะนั้นก็ยอมลดดอกเบี้ยให้ซะก็ไม่น่าจะมีปัญหาตรงนั้นซึ่งเราก็จะสังเกตว่าช่วงหลังๆการกดดันของคุณทรัมป์ก็หายไปในจุดนี้นะครับผมนะ